สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราในรายการ The Life Magic Channel
รอบรู้เทคนิคสอนคุณให้เป็นเศรษฐีค่ะ ดิฉันมิลินแพรพัฒาค่ะ
ครับผมต้นธีรพลนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราเป็น อี พี ที่สองนะครับ ซึ่งเป็น อี พี แรกของพวกเรานะครับ ที่จะนำเสนอเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังครับคุณมิลิน
ใช่ค่ะคุณต้น วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคง่ายๆที่จะสร้างเสน่ห์ให้กับเราค่ะ
อืม
โดยการที่เรานำคำพูดที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน แค่เรานำมาพูดให้ติดปาก เราก็จะเสริมเสน่ห์ให้กับคนพูดและสร้างความประทับใจกับคนฟังค่ะคุณต้น
ใช่แล้วครับ และคำพูดเสริมเสน่ห์ที่เรานำมาฝากในวันนี้มีทั้งหมด สาม คำนะครับ นั่นก็คือคำว่าขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษ
ขอโทษค่ะ
และคำสุดท้ายนะครับ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
สาม คำง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้เราดูเป็นที่น่าจดจำและมีเสน่ห์มากขึ้นอย่างแน่นอนครับ
การใช้คำพูดนั้นมีพลังมหาศาลมากๆค่ะ เราควรให้ความสำคัญกับคำพูดนะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็อยากฟังคำพูดดีๆ
อืม
คำพูดบวกๆค่ะ และถ้าเราต้องการสิ่งไหน เราควรจะพูดสิ่งนั้นกับผู้อื่นก่อนเสมอค่ะ
ใช่ครับผม เริ่มต้นที่ตัวเราง่ายที่สุดนะครับ มันทำให้เราดูมีความสุขมากขึ้นด้วย ลองฝึกพูด สาม คำนี้ให้ติดเป็นนิสัย และที่สำคัญนะครับ พูดด้วยความจริงใจ มาเริ่มกันที่คำแรกกันนะครับ คุณมิลิน คำว่าขอบคุณครับ
คำว่าขอบคุณ การขอบคุณเป็นการแสดงถึงความรู้สึกสำนึกรู้คุณค่ะ เมื่อเราได้รับสิ่งดีๆจากผู้อื่น เราก็ต้องขอบคุณอย่างจริงใจ ขอบคุณด้วยความรู้สึกดี รู้สึกซาบซึ้งที่เราได้รับสิ่งดีๆจากผู้อื่นจริงๆ และง่ายที่สุดเราควรจะเริ่มขอบคุณจากคนใกล้ตัว คนในครอบครัวเราก่อนค่ะ มีใครบ้างคะ
มีได้แก่พ่อแม่ สามีภรรยา ลูก
พี่น้อง เพื่อนที่ทำงาน และรวมถึงคนที่เราคบหาด้วยค่ะ เชื่อเหลือเกินว่าใครที่ได้ฟังคำพูดว่าขอบคุณก็จะรู้สึกดีขึ้นมาทันทีค่ะ
ครับคุณมิลิน เอาละครับ เมื่อเรารู้จักคำว่าขอบคุณไปกันแล้วนะครับ ก็มาถึงอีกคำหนึ่งง่ายๆครับ ที่สร้างเสน่ห์ไม่แพ้คำว่าขอบคุณ นั่นก็คือคำว่าขอโทษครับ การขอโทษนะครับเป็นเรื่องที่ดี เพราะการขอโทษนะครับเป็นมารยาททางสังคมอย่างหนึ่งที่ช่วยลดความตึงเครียด ลดความขัดแย้งลงได้นะครับ ซึ่งการขอโทษที่ดีนะครับควรออกมาจากความรู้สึกข้างในจิตใจนะครับ ความรู้สึกผิดจริงๆ แล้วก็ออกมาจากจิตสำนึกที่อยากจะปรับปรุงแก้ไขให้มันดี ซึ่งการกระทำทุกอย่างนะครับที่พูดมาเกี่ยวกับการขอโทษควรออกมาด้วยใจจริงๆนะครับ ซึ่งหากเราทำได้นะครับ ย่อมเสริมเสน่ห์และเป็นที่จดจำได้มากขึ้นอย่างแน่นอนครับคุณมิลิน
ใช่ค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะคุณต้น และมาถึงคำต่อมานะคะ คำว่า
ไม่เป็นไรครับ
คำว่าไม่เป็นไรนั้น พวกเราคนไทยทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นหูกับคำนี้มากๆเลย แต่ จะนำไปใช้อย่างไรล่ะ
อืม
ให้มันถูกกับสถานการณ์ต่างๆ เพราะว่าการพูดคำว่าไม่เป็นไร มันเป็นการแสดงถึงความรู้สึกที่ว่าให้อภัย เมื่อคนทำผิด รู้สึกผิด รู้สึกสำนึก และก็กล่าวขอโทษเราด้วยใจจริงๆนั้น เมื่อเราได้ฟัง เรารู้สึกว่าอยากจะให้อภัย รู้สึกยกโทษให้ ไม่ถือโทษ ไม่คิดไม่แค้นนะคะ เราก็กล่าวคำว่าให้อภัยเขาด้วยใจจริงๆของเราค่ะคุณต้น
ครับผม อย่าขอโทษส่ง ๆ เพื่อหวังที่จะได้รับการให้อภัยนะครับ
และอย่าพูดว่าไม่เป็นไรไปงั้นๆ โดยที่ใจจริงๆยังโกรธและเครียดแค้นค่ะ มันเสียเวลาเปล่าๆทั้งคนพูดและคนฟังค่ะ
อืม ใช่ครับผม สาม คำที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยครับ ถ้าเรามาฝึกฝนและใช้มันบ่อยๆจนติดเป็นนิสัยนะครับ เชื่อเหลือเกินนะครับว่าคนที่นำไปใช้เนี่ยครับจะมีความสุขแล้วก็มีเสน่ห์ขึ้นอย่างแน่นอนครับคุณมิลิน
ใช่ค่ะคุณต้น นอกจากเราจะมาเสริมเสน่ห์ด้วยคำพูดติดปากสามคำแล้วเนี่ย เราจะแถมอีกสักสองหัวข้อดีไหมคะคุณต้น
ดีครับคุณมิลิน โดยเราจะมาพูดในส่วนของการทักทายคนที่ไม่รู้จักกันครับ
โอเคเลยค่ะ มิลินเชื่อนะคะว่าเราเวลาที่เราไปในสถานที่ต่างๆนั้น ไม่ว่าจะตามคลับคาเฟ่หรือร้านกาแฟสวยๆหรือในห้างสรรพสินค้าต่างๆ
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าเราเห็นคนที่เราไม่รู้จักแต่ว่าคนนี้เนี่ยบุคลิกดีจังเลย เราอยากรู้จักจังเลย อยากจะทักทายจังเลย แต่เราไม่กล้าที่จะเข้าไปทักทายเขา เรามีเคล็ดลับดีๆนำมาฝากค่ะคุณต้นวันนี้
ครับผม
ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะคุณต้น สมมุตินะคะก็คือเวลาสมมุติคุณต้นเป็นคนที่มิลินไม่รู้จักนะคะ แต่มิลินรู้สึกว่าคุณต้นเนี่ยบุคลิกดีจังเลย อยากจะรู้จักทำยังไงดี พอคุณต้นมองเข้ามานะคะ สามวินาทีแรกมิลินต้องยิ้มนะคะ
อืม
ฉีกยิ้มให้ก่อนเลยค่ะ เพราะอะไรคะคุณต้น
เพราะการยิ้มนะครับเป็นเสน่ห์นะครับของผู้ที่พบเห็นเป็น First impression ครับผม
ใช่ค่ะ การยิ้มเป็นด่านแรกที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นมิตรกับเขา และพอเรายิ้มให้เขาเสร็จนะคะ เราก็กล่าวทักทายก่อนเลยค่ะ และขั้นตอนต่อมานี่สำคัญมากๆเลยค่ะคุณต้น ก็คือว่าพอเราสวัสดีทักทายแล้วเราก็แนะนำตัวเราเองก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูดีไหมคะอ่าโอเคค่ะ
ดีเลยครับผม
พอเราเห็นนะคะ คุณต้นมองเข้ามา สวัสดีค่ะ มิลินนะคะ ไม่ทราบว่าชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีครับ ต้นครับผม
ค่ะ ง่ายๆแบบนี้เองค่ะ ก็ทำให้เราสร้างมิตร พอเราพูดชื่อเราก่อน เขาก็อยากจะพูดชื่อเขากลับมา เนี่ยแหละค่ะเทคนิคง่ายๆที่เราได้มิตรภาพเพิ่มขึ้นด้วยค่ะคุณต้น
ใช่เลยครับ มาถึงในหัวข้อสุดท้ายของพวกเราที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ การอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ก็คือการที่เรานะครับวางตัวได้ถูกต้องเหมาะสมมีความสุภาพ แล้วก็ให้เกียรตินะครับผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีอายุมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าก็ตาม โดยเรามีการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ มีอยู่สามลักษณะด้วยกันก็คือ หนึ่ง มีกิริยาที่อ่อนน้อม สอง มีวาจาที่อ่อนหวาน สาม นะครับ การแสดงออกทางจิตใจก็คือการมองโลกในแง่บวก การมองโลกในทางที่ดี ซึ่งถ้าเราปฏิบัติได้ครบทั้งสามข้อนี้นะครับ ก็ได้ชื่นชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับคุณมิลิน
ใช่ค่ะ เห็นด้วยกับข้อนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่มิลินได้รู้จักคุณต้น มิลินรู้จักว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยทำไมเขาอ่อนน้อมถ่อมตนจังเลย เป็นมิตรน่าคบหา
อืม
และเวลาที่ไปพบผู้ใหญ่ลูกผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูเขามากๆเลยค่ะ อันเนี้ยเห็นกับตาเลยนะคะว่าการอ่อนน้ออ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมีประโยชน์และก็ดีมากๆเลยทำให้ใครเห็นใครก็รักใครก็เมตตาใครก็เอ็นดูค่ะ โอ้โห วันนี้คุณต้นต้องบอกว่าได้เคล็ดลับสร้างเสน่ห์ง่ายมากๆ โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินแพงๆซื้อเลยค่ะคุณต้น
ใช่แล้วครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็เพียงแค่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับให้กับพวกเรานะครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปถัดไปค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเพจของพวกเราด้วยนะคะ ใช้ชื่อเดียวกันกับช่องเราเลยค่ะ
ชื่อว่า The Life Magic Channel
แล้วก็ใครคิดว่าดีแล้วเอาไปใช้แล้วได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราด้วยนะคะ
โอเคนะครับ วันนี้เราทั้งสองคนก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วพบกัน อี พี ต่อไปค่ะ
เย้
สำหรับวันนี้
พวกเราทั้งสองคนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ ก็พบกันคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบ้าย
เย จบไม่เหมือนกันอีก
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste of my time. Out of my head, of my mind. Say you wanna leave, ayy, so I let you go. Guessing it was me, guess I never know.